อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่
ไอ้ทวดอุ้มหน่อยแล้ว ไม่เอาไม่เอา
ตั้งใจไว้กับแม่ว่าจะไปเยี่ยมพระไอดีก็ประมาณ
โตขึ้นเยอะเลย จ้ะอาจ้ะอาจ้ะ
เกือบเกือบต้นเดือนกลางนี่นะ
อ๋อ
เดือนไหนที่จะถึงเนี่ย
มัน ได้นะ
นะ ไม่ไปเล่นกับน้องบ้างล่ะ น้องน่ารักไหม ง่าเอาไปเลี้ยงไหม <laughs>
เอง
ปฏิกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิ
เรียบร้อยแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้ว
พระครับ อันนี้เป็นพระที่ปู่ได้รับจากท่านบรรหาร
โอ
ศิลปอาชาที่ถวายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยา
้ ครับ อืม
ท่านปู่ได้รับจากมือตอนนี้บรรหารท่านเสียไปแล้ว
ครับ
องค์นี้ผมได้มาเอง
โอ้
อันนี้ผมเก็บไว้องค์นี้เลยอันนี้เป็นเนื้อเงินเหมือนกันแต่มาลายทอง
ครับ ครับไม่แล้วแล้วพี่บอยมีเก็บไว้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ผมเก็บองค์นี้อันนี้อันนี้องค์นี้ผมหามาแล้วผมเจอผมยังขาดทองแดงอีกองค์หนึ่งยังหาไม่ได้อันนี้ผมได้เนื้อเงิน
อ๋อ ครับ
บังเอิญไม่ได้มาพอดีได้มาใกล้เคียงกันอันนี้ไปเก็บห้องไว้ย่าให้ไว้
อืม
ก็ ถือว่าเป็นของดีต่างหน้าปู่ ว่า นะ
เกรงใจพี่บอยมากเลย
แล้วก็ ท่าน ท่าน
ได้
ท่านคนนี้คือ ท่านพญาปั้นสุขเห
ที่ชอบ
อยู่
ชอบลงชอบลงเอาไปลงยูทูบลง
อยู่ ผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ชอบครับ
ก็เลยถวาย ปู่ได้รับจากมือบรรหาร
พระท่านจะออกเจเมื่อไหร่
เก็บให้พระเก็บไว้
ท่านจะฉันเจตลอดเลย
ถือว่าเป็นของดีต่างหน้าปู่
โอ้เกรงใจผมผมรับไว้แล้วผมถวายพี่บอยได้ไหม ไม่ไม่ไม่มันมัน
มีแล้ว อันนี้พาพี่พาน้องเอ๊ะนี่ไงผมมีแล้วผมมีแล้ว
โอ้ ขอบสาธุครับพี่บอย
ผมมีของปู่อีกปู่ไว้ให้ไว้อยู่
โอ้สาธุ ผมเกรงใจมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
ไม่แล้วก็แบบว่า
ให้ ไว้ให้หลานก็ได้
เอาอะลูก
ขอบพระคุณมากครับพี่บอย
เออ อันนี้เป็นไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ไม่มีของดีให้พี่บอย
ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าผมภาวนาผมภาวนาผมเอาบุญให้พี่บอยครับสาธุครับ
นั่ง โอ้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ อืม พอดีผมเห็นแล้วทุกครั้งก็นึกถึงพระทุกครั้งแหละเพราะว่าชื่อกับเหมือนพระปั้นไงใช่
อืม ท่าน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเหมือนหม่อมหลวงคนนี้เขาจะมีประวัติกับวัดสะเกศด้วยมั้งครับผมไม่แน่ใจรู้สึกว่าเหมือนใครเคยเล่าถวายเรื่องเรื่อง
ไม่ยอมจบแล้วไก่
ปั้นสุหม่อมหลวงปั้นสุขุมอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประวัติประวัติท่าน
เหมือนเหมือนท่าน
ท่านทำความดีไปเยอะเหมือนกันแหละ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปสืบมาก่อนแล้วสืบให้ถูกเดี๋ยวจะได้เอามาเล่าดู
ครับครับครับ
ครับได้ครับ อืม
คิดว่าเป็นของทางหน้าปู่แล้วกัน
อ๋อครับครับผมครับ อืม โอ้สาธุครับโยมย่าสาธุ โอ้
นี่ตังนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดเดียว
โสยะถามณิโชติโรโส ยะถา ปะภะโรโค ทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังเต ข้าวแล้ว จ้านะ
ให้น้องจับ
อืม
พี่ไหมคะ หาพี่ไหมคะอ๋อทุกค่ะอ่ะไปหาพี่ไป หาพี่ไหม
สาธุนะครับสาธุ
นะ
อืม ให้คนให้คนนั่งเล่นกับโยมย่าตรงนี้
หลานหาวแล้ว หลานง่วงนอนแล้ว <laughs> ไม่นอนอยู่กับลุงจริงเหรอ
ก่อนนะอันนี้
ปู่ได้แล้ว
ไอ้ลูกเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง อันนี้อันนี้ให้คุณแม่นะคะ อันนี้ให้
โอ้ยโอ้ยชูใจชูใจ อืมนั่นนั่นนั่น นั่น นั่นนั่นนั่นให้ให้ย่าหอมอีกทีไหมให้ย่าหอมอีกที
ไหน
อ่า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  อ่า
ต่อวันต่อคืนนะลูกนะแม่
ครับโยมย่างั้นผมกลับแล้วนะครับ ผม
สวัสดีนะครับ
ไม่มองกล้องด้วย
อะไร
อ้าวถ่ายวิดีโอ
อืม
ทำไมไม่บอก
อืม ดูย่าด้วยลูก